สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Toze Channel ครับกับเล่นเพลงเก่านะครับ วันนี้อาจจะเล่นเพลงที่ดูในไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฝ่อกันไปนะอย่าเพิ่งปิดนะครับอย่าเพิ่งปิดเปิดดูตั้งใจฟังผมก่อนนะครับ ก็เป็นเพลงของเต๋าสมชายนะครับ ผมกับเพลงเสี่ยงไปเชื่อสิจากอัลบั้มสมชายจดปลายเท้านะครับ ผมถ้าสมชายจดปลายเท้าเขารู้จักกันแน่นอนแต่ผมไม่เล่นครับ ผมเล่นเสี่ยงไปเชื่อสิอ่ะจัดเสี่ยงไปเชื่อสิหน่อย ตึกตักตึกตักตึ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 กตักตึกตักตึกตึกตักตักตักตึกตึกเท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 ตักตักเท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 ตักตักเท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 ตักตักตึกตักตึกเอชตัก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 เห็นไม่เป็นอย่างไรเตือนยังไงไม่ฟังมันก็มีแต่พังตลอดเพราะเธอเตือนไม่ฟังดึงยังไงก็ไปเอาแต่ใจตัวเองตลอดติงติงติงติ๊งตึกตักตักตักที่ก็รักหรอกถึงบอกกันตรงตรงเธอคงจะไปกับนายไม่ได้นานเดเอขนาดว่าคนที่ทนได้อย่างฉันก็ยังต้อง say goodbye ตัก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 หัวใจของเธอน่ากลัวที่สุดไว้ใจไม่ได้อย่าเสี่ยงเลยถอนตัวดีกว่าไม่เอาดีกว่า bye bye ดีกว่าตอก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 เสี่ยงไปตอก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 เชื่อเซตอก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 ตึกตึกชอกตึกตึกเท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 ตอกตอกเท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 ตอกตอกเอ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 ตอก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 เธอก็เป็นอย่างนี้ดูดูไปก็ดีแต่มีอะไรซ่อนไว้ตลอดแล้วจะคนอย่างนายคนจริงใจอย่างเดมีอะไรก็ยอมตลอดดึงดึกดึงดึกตึกตักตึกตึกตึกก็รักหรอกถึงบอกกันตรงตรงตักตึกแต่คงจะไปกับนายไม่ได้นานขนาดว่าคนที่ทนได้อย่างฉันก็ยังต้อง say goodbye อีนี่ดีดีตึกตักตึกตึกว่าใจของเธอน่ากลัวที่สุดไว้ใจไม่ได้อย่าเสี่ยงเลยถอนตัวดีกว่าไม่เอาดีกว่า bye bye ดีกว่าตอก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 เสี่ยงไปตอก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 เชื่อเซตอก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 เชื่อเซว่าเธอนั้นมีใจเชื่อเซว่าเธอกำลังจะไปเชื่อเซว่านายกำลังจะตายขึ้นมาแล้วโดนมาแล้วตึกตักติ่งตอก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 เกือบตายตอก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 เชื่อเซตอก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 ตึกหนึ่งอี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 ติ๊ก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 เชื่อเซเชื่อสิแอนกันเร็วเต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 ต้อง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 รุงเธอก็เป็นอย่างนี้ดูดูไปก็ดีแต่มีอะไรซ่อนไว้ตลอดแอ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 แล้วจะคนอย่างนายคนจริงใจอย่างเดมีอะไรก็ยอมตลอด ก็รักหรอกถึงบอกกันตรงตรงเธอคงจะไปกับนายไม่ได้นาน ขนาดว่าคนที่ทนได้อย่างฉันก็ยังต้อง say goodbye ตักตึกตึกตึกตักตึกตีหัวใจของเธอน่ากลัวที่สุดไว้ใจไม่ได้อย่าเสี่ยงเลยถอนตัวดีกว่าไม่เอาดีกว่า bye bye ดีกว่าตอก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 เสี่ยงไปตอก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 เชื่อเซเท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 ตึกตอกตึกเทเชื่อเซว่าเธอนั้นมีใจ เชื่อเซว่าเธอกำลังจะไป เชื่อเซว่านายกำลังจะตายเคยมาแล้วโดนมาแล้วตึกตักตอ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 กเกือบตายตอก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 เชื่อเซเทช อ่ะจบครับผม